วันนี้นะคะกิฟก็จะมาพูดถึงนะคะ ค่าใช้จ่ายในการคลอดนะคะของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ที่อยู่ตรงรังสิตคลองหลวงตรงนี้นั่นเองนะคะ ว่าถ้าคลอดธรรมชาติแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายไปเสร็จแล้วคุณจะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ไปเริ่ม มันจะแยกออกใบเสร็จ2ใบเสร็จนะคะ ก็คือเป็นใบเสร็จแม่แล้วก็ใบเสร็จลูกนะคะ ซึ่ง เอาเป็นของแม่ก่อนละกันเนาะของแม่ ก็คือมันจะแบ่งออกมาเป็นว่า นอนห้องไหน ก็คืออันนี้คุณไปลองหาข้อมูลดูนะคะว่า ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอ่ะจะไปคลอดโรงพยาบาลนี้ คุณอยากนอนห้องเดี่ยว ห้องรวม ห้องแบบเดี่ยวพิเศษ VIP มันก็จะมีระดับแบบไปเรื่อยๆแบบ 4,000 6,000 8,000 อะไรเงี้ย ก็คือขึ้นไปของกิฟที่กิฟไปนะคะ คือกิฟอะ ไปแบบเขาเรียกว่าไปแบบไม่ได้จองไม่ได้นัด ก็คือเราขอเป็นห้องเดี่ยว ห้องเดี่ยวจะอยู่ที่ 4,000 ไม่รู้ว่าเริ่มต้นหรือเปล่าใช่ปะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็น่าจะ ไปลองหาข้อมูลดูแล้วกันอันนี้กิฟไม่ชัวร์แต่คือกิฟอะเป็นห้อง 4,000 ละกันต่อคืน ทีนี้พอเป็นห้อง 4,000 มันก็จะมีเรื่องของค่าห้องใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราคลอดธรรมชาติอะก็คือเราจะอยู่อย่างน้อยประมาณ2วัน เพราะว่า เนื่องด้วยว่าเราจะต้องดูค่าเหลืองของลูก 48 ชั่วโมง ก็คือพอหลังคลอดเสร็จแล้วอ่ะเราต้องรอนอนรอหรือแล้วแต่มาตรการของแต่ละโรงพยาบาลแต่ของที่เนี่ยคือเขาให้รอแป๊บรอ 48 ชั่วโมง ก็คือจะไปวัดค่าเหลืองลูก ถ้าสมมติว่า ค่าเหลืองลูกผ่านก็กลับบ้านได้ แต่ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะไปอบหรือว่าอาจจะ ให้คุณแม่กลับก่อน หรือว่าอาจจะแล้วแต่ยังไงแล้วแต่คุณหมอเขาจะแนะนำละกัน ทีนี้ พอของเรานะคะก็คือค่าห้องอยู่ที่3คืน ใช่ไหม3คืน 4 วัน 3 คืน ก็จะอยู่ที่ 12,000 แล้วก็จะมีพวกค่ายานะคะของกิปะก็คือยาที่ใช้ใช่ไหม มันก็อย่างเช่น ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบ อย่างเงี้ย ก็รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ210 บาท แล้วก็จะมีค่ายานอกบัญชี ซึ่งไม่รู้ยาอะไรเหมือนกันก็23 บาท แล้วก็ เวลากลับบ้านเขาก็จะให้เป็นเหมือนวิตามิน แล้วก็ยาแก้อักเสบกลับมานะคะ ของกิฟก็อยู่ที่ประมาณ150 บาท นี่ แล้วก็ ค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ว่าอยู่ที่712 บาท แล้วก็พวกค่าตรวจเทคนิคการแพทย์อย่างเงี้ยอยู่ที่700 บาทค่ะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์พวกของใช้เครื่องมือทางการแพทย์ ก็คือเบ็ดเสร็จรวมแล้วทั้ง3คืนเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 4,000 นะ แล้วก็ค่าหัตถกรรมก็คืออยู่ที่ประมาณ 4,000 เหมือนกัน ส่วนค่าบริการทางโรงพยาบาลก็คืออยู่ที่ประมาณ 3,300 บาทค่ะ อันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วอะถ้าสมมติว่าคุณเบิกได้นะ คุณจะเบิกได้อยู่ที่ 19,500 แต่ถ้าคุณเบิกแบบว่าเบิกแบบเบิกไม่ได้อย่างกิฟอะก็คือคุณจะจ่ายเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 25,000 บาทประมาณนี้ค่ะ บวกลบแบบแล้วแต่ว่าคุณจะขอยาหรืออะไรไหม ก็คือ อันนี้คือคลอดปกติ 25,000 บาท อ่ะ ต่อไปมาค่ะมันจะเป็นใบเสร็จของค่าบิลลูกเนาะ บิลลูกอ่ะ มันก็จะมีเรื่องของค่ายา แล้วก็มี ค่าตรวจก็คือน่าจะเป็นพวกค่าเหลืองกับค่าการมีค่าตรวจการได้ยินด้วยอะไรเงี้ย ก็คืออยู่ที่55 บาท ค่าตรวจ 200 บาท ตรวจหูว่าได้ยินไหมอะ200 บาท แล้วก็ค่าบริการพยาบาลทั่วไปอีก 300 แล้วก็ ค่าวินิจฉัยอะไรของเขาเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ประมาณ100 120 บาท ก็คือเบ็ดเสร็จของลูกก็อยู่ที่ ถ้าสมมติคุณเบิกได้คุณจะเบิกได้ที่ 625 แต่ถ้าคุณเบิกไม่ได้คุณจะอยู่ที่ 650 บาท นี่คือค่าบริการของโรงพยาบาลโอเค อันนี้เราจบเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว ของกิฟมันเร็วมากก็คือ พอไปถึงใช่ไหม15 นาทีก็คือมี standby คือพยาบาลมา <coughs> ไม่ต่ำกว่า4 คนมั้ง อยู่มีคนเจาะน้ำเกลือ มีคนแบบคอยบอกแล้วว่าต้องทำอะไรยังไง แล้วก็ มีหมอแล้วก็มีคนช่วยหมอ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะประมาณนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ7-8 คนเนี่ยอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปใช่ไหมก็แบบใช้ทรัพยากรบุคคลเยอะมาก ทีนี้พอหลังจากนั้นก็ตอนที่เย็บอะค่ะ ก็จะมีนักศึกษาแพทย์เขาอาจจะมาดูเราอะไรเงี้ยอะทีนี้พอหลังจากตรงนั้นเราก็ไปที่ห้องใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยบริเวณที่คลอดสะอาดปกติก็คือแบบได้แค่ตามมาตรฐานของโรงพยาบาลที่ควรจะเป็น ดังนั้นคือไม่ต้องกังวลเลยว่าถึงจะเป็นโรงพยาบาลรัฐสะอาดแน่นอนแล้วก็ดูมาตรฐานหมอเก่งก็เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยมาถึงวันนี้ก็คือหมอเราเก่ง <laughs> ทีนี้เป็นเรื่องของ หมอแล้วกันเนาะคือนี่เป็นหมอคลอด เวลาคุณหมอที่มาตรวจใช่ไหมคะ จะบอกว่าหมอเขาอาจจะไม่ใช่อาจจะหมอไม่ซ้ำคนละกัน คือไม่แน่ใจว่าใครดูแลเคสอะแต่ว่าเวลามาดูเราใช่ปะหมอจะแบบ เอาวันนี้เป็นหมอดูภายในใช่ไหมก็จะเป็นคนนี้ก็อาจจะเป็น นักศึกษาแพทย์หรือเปล่าอาจจะใช่เขาเคยพูดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะมาถามอาการว่าแบบว่ามีน้องมาทำรายงานเขาก็จะมาถามละเอียดมากเลยละเอียดมากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนไปส่งอาจารย์เขาใช่ไหมแล้วก็จะมีเหมือนคนมาทำวิจัยอย่างเงี้ยหมอที่แบบเหมือนทำวิจัยก็มาถามเราว่าแบบถ้าเขามาทำเรื่องเกี่ยวกับคนคลอดเขาก็จะมาขอข้อมูลเรา ก็จะมีความแบบ อ่ะนั่นแหละช่วยเขากันไป แต่หมอที่มาตรวจก็คือจะมาตรวจทุกเช้า ระหว่างวันก็คือ ถ้ามีอาการอะคงเรียกหมอได้แต่กิ๊บมันไม่มีกิ๊บก็เลยได้เจอหมอแค่ตอนเช้า พยาบาลเขาก็จะมีพยาบาลที่แบบอยู่ในวอร์ดก็คือเราอยู่ในวอร์ดแบบเราอยู่ยุง3ใช่ไหมมันเหมือนเป็นวอร์ดของเด็กเนี่ยคือทั้งแบบทั้งตรงนั้นนะก็จะมีแต่เด็กอ่อนอะไรเงี้ยคือพยาบาลเขาก็จะบอกเลยว่าพยาบาลมีความรู้และใจดีแบบใจดีใจดีเป็นความใจดีแบบใจดีที่ปกติหมายถึงว่า มีความรู้เราสามารถถามได้ทุกเรื่อง น้ำนมไม่มาทำไมปวดหัวนม เด็กร้องแบบนี้ทำยังไงห่อตัวยังไงแบบเขาให้ความรู้ได้หมดเลยทุกอย่างจริงๆซึ่งแบบ พี่เขาก็น่ารักแล้วก็ใจดีแบบทุกคนแบบว่าสวยน่ารักกันเหมือนนางฟ้าที่มาช่วยเรา <laughs> เพราะว่าตอนที่แบบเราคลอดลูกคนแรกใช่ปะเราไม่รู้อะไรเลยใช่ปะเราก็ถามส่วนใหญ่เราจะเขาเรียกใช้ชีวิตอยู่กับพยาบาลซึ่งพยาบาลเขาก็จะเป็นเวรแบบหมายถึงว่าเวรผลัดกันก็คือจะไม่ค่อยซ้ำแต่ก็จะแบบวนเวียนกันแต่ก็จะไปแบบผลัดๆกันไปอะไรเงี้ยพยาบาลดูแลเราได้ทุกเรื่องเลยตั้งแต่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนจนถึงให้อาหารการกินแล้วก็ให้ยาขอยาได้เขาก็จะมีจดบันทึกอะไรของเขาว่าแบบเราขอยาแก้ปวดไปเมื่อไหร่หรือแบบขอความรู้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสอนคุณพ่ออาบน้ำด้วยแล้วหนึ่งก็คือแต่ว่าเราไม่ได้อาบเองนะเขาจะมีสอนว่าแบบทำอะไรยังไง แล้วก็ โอเคเราคือเอาจริงๆเราประทับใจพยาบาลมากเลยรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบทำหน้าที่แล้วเขาก็ดูแบบ สดใสกันทุกคนนะ <laughs> โอเคไปต่อ ห้องพักคืออันนี้คืออยู่ยุง3เป็นห้องพักราคาอยู่ที่ 4,000 พักก็คือเป็นห้องเดี่ยวห้องเดี่ยวในที่นี้ก็คือจะเป็นห้องนอนไม่ใช่ห้องนอนห้องพักอะแบบมีเตียง1เตียงมีโซฟา1โซฟามีโต๊ะกินข้าว1ตู้เย็น1ไมโครเวฟ1ห้องน้ำส่วนตัว1ประมาณนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยทีนี้ของคนที่มาพักใช่ปะก็นอนโซฟาไปก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยมีเปลี่ยนให้ทุกวันแล้วก็มีคนทำความสะอาดให้มีที่ล้างจานให้ด้วยนะเผื่อแบบทำกับข้าวหรือมากินอะไรเงี้ยก็ได้ ประมาณนี้ก็คือโดยรวมห้องพักติดแอร์ <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่กันเสียงแต่ก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นวอร์ดเด็กใช่ป่ะมันก็คือเสียงเด็กร้องนั่นแหละก็คือมันอาจจะถ้าเราเหนื่อยมากๆเราก็จะหลับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบว่าเอ้ยเสียงดังนอนตื่นง่ายอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบ ตื่นง่ายแค่นั้นเองถ้าเกิดสมมติว่าหิวใช่ไหมคนที่มาเฝ้าเงี้ยก็คือสั่งเซเว่นได้อ๋อจะบอกว่าด้วยมาตรการอ่ะคือเหมือนเขาว่าให้แบบว่ามีคนที่ต้องมาเฝ้าเราตลอด24ชั่วโมง1คนเวลาคนมาเยี่ยมก็คือเยี่ยมได้15นาทีประมาณนี้อาหารที่เขามาเสิร์ฟอ่ะดีมากไอ้ 4,000 อ่ะก็คือแบบ เขามีข้าวที่แบบเหมือนกับเหมาะกับน้ำนมแม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งเอาหน้ามืดแป๊บนึงเรื่องอาหารใช่ไหมคะอาหารอ่ะก็คือคนไข้อ่ะกินดีมากอาหารครบ5หมู่มีแบบข้าวเอยกับข้าว2อย่างขนมหวาน1ผลไม้1น้ำผลไม้1ก็กินอย่างเงี้ยวนไปเดี๋ยวแบบถ้าแนบรูปได้เดี๋ยวจะแนบให้แนบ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 อย่างงี้ให้นะคะ ประมาณนี้ส่วน การบริการทารกของเราเอ้ยจะบอกว่าก็คือเราให้เครดิตพยาบาลดีมากก็คือใครมาคลอดคือดีดีดีเราชอบพยาบาลมากพอเราคลอดเสร็จใช่ปะทารกจะมาอยู่กับเราตลอดเกือบ24ชั่วโมงอะมีประมาณ2-3ชั่วโมงที่ไม่อยู่ก็คือ1ลูกไม่สบายคือลูกแบบอ่ะลูกหนาวเกินไป ลูกหนาวเกินไปเขาจะหยิบลูกเราออกจากห้องเพื่อที่จะแบบไปให้อยู่อุณหภูมิที่มันปกติขึ้น หรือว่า ถ้าไปอาบน้ำพยาบาลเขาก็จะพาลูกเราไปอาบน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เหมือนจะเป็นเวลาที่ให้คุณแม่อย่างเราได้นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ไหมน่าจะหมดแหละคือโดยรวมอะโอเคเรารู้สึกว่าค่าบริการอะ มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไป ซึ่งกลับมาเราก็รู้สึกว่าเรารีบมาเล่าให้ฟังเพราะเดี๋ยวเราจะลืมนะคะ ซึ่งก็ลืมไปหลาย ๆ อย่างเราก็ไม่รู้ว่าขาดตกตรงไหน แล้วก็เขาก็จะนัด follow อีกทีก็คืออย่างเนี้ยคือหูลูกเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงค่ามันไม่ถึงเกณฑ์ก็กลับไปเช็คอีกรอบว่าหูได้ยินไหมก็ไปเช็คแล้วเรียบร้อย1 เดือน ก็คือลูกหูปกตินะคะได้ยิน แต่ว่าเรื่องวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็แจ้งแล้วว่าคิวเต็มนะคะ 3-4 เดือนเลย ก็คือลูกต้องฉีดเดือนที่ 2 ก็คือเราไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนที่ธรรมศาสตร์ได้ยกเว้นว่าจะ walk in เข้าไป ซึ่งการ walk in นะคะของธรรมศาสตร์เราก็อันนี้แอบพูดให้ฟังเลยเนาะก็คือเป็นการที่ว่าต้องไปรับคิวตั้งแต่7โมงก่อน7โมงครึ่งไม่งั้นคิวหมดแล้ว รับเสร็จแล้วไปพาลูกไปฉีดตอนประมาณ10 12นาฬิกาประมาณเที่ยง ก็คือรับแค่ 20 คิวต่อวันนะคะ รับทุกวันพฤหัสนะ ก็คือไปวันพฤหัสวันเดียวทุกสัปดาห์ไปแล้วก็ไปฉีดประมาณนี้ ซึ่งค่าบริการ มันก็จะถูกกว่านอกเวลา เขาบอกว่านอกเวลาประมาณค่าคุณหมอก็อยู่ที่ประมาณค่าบริการคุณหมออยู่ที่ 700-800 อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ถัวๆกันไปว่าอยากรับบริการยังไงหรือแบบซื้อแพ็กเกจไหมก็มีหลาย ๆ โรงพยาบาลเขาขายอยู่อ่ะอันนี้คือรีวิวแค่ของธรรมศาสตร์พอดังนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ พูดเร็วแล้วก็รีบมีแต่เนื้อแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับใครที่กำลังจะคลอดก็ขอให้หาข้อมูลแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างนะคะ ไปแล้วบาย